อริยสัจธรรมรวมอยู่ในหมู่ธรรมที่ใครค้านไม่ได้ ภิกษุทั้งหลาย ธรรมนี้นี้แล อันเราแสดงแล้วเป็นธรรมอันสมณพราหมณ์ผู้รู้ทั้งหลายข่มขี่ไม่ได้ ทำให้เศร้าหมองไม่ได้ ติเตียนไม่ได้ คัดง้างไม่ได้ ภิกษุทั้งหลาย ธรรมอันเราแสดงแล้วเป็นธรรมอันสมณพราหมณ์ผู้รู้ทั้งหลาย ข่มขี่ไม่ได้ ทำให้เศร้าหมองไม่ได้ ติเตียนไม่ได้ คัดง้างไม่ได้ เป็นอย่างไรเล่า ทรงแสดงธาตุหก ทรงแสดงผัสสายตนะหก ทรงแสดงมโนปวิจารสิบแปด ภิกษุทั้งหลาย ธรรมอันเราแสดงแล้วว่า เหล่านี้คืออริยสัจทั้งหลายสี่ประการดังนี้ เป็นธรรมอันสมณพราหมณ์ผู้รู้ทั้งหลายข่มขี่ไม่ได้ ทำให้เศร้าหมองไม่ได้ ติเตียนไม่ได้ คัดง้างไม่ได้ ภิกษุทั้งหลาย ธรรมอันเราแสดงแล้วว่า เหล่านี้คืออริยสัจทั้งหลายสี่ประการดังนี้ เป็นธรรมอันสมณพราหมณ์ผู้รู้ทั้งหลายข่มขี่ไม่ได้ ทำให้เศร้าหมองไม่ได้ ติเตียนไม่ได้ คัดง้างไม่ได้ ข้อนี้เป็นธรรมที่เรากล่าวแล้วอย่างนี้ เราอาศัยซึ่งอะไรเล่า จึงกล่าวแล้วอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลาย เพราะอาศัยซึ่งธาตุทั้งหลายหกประการ การก้าวลงสู่ครรภ์ย่อมมี เมื่อการก้าวลงสู่ครรภ์มีอยู่ นามรูปย่อมมี เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัย จึงมีสลายตนะ เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัย จึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัย จึงมีเวทนา ภิกษุทั้งหลาย เราย่อมบัญญัติว่า นี้เป็นความทุกข์ดังนี้ ว่านี้เป็นทุกขสมุทัยดังนี้ ว่านี้เป็นทุกขนิโรธดังนี้ ว่านี้เป็นทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาดังนี้ แก่สัตว์ผู้สามารถเสวยเวทนา ภิกษุทั้งหลาย ทุกขอริยสัจเป็นอย่างไรเล่า แม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ แม้ความแก่ก็เป็นทุกข์ แม้ความตายก็เป็นทุกข์ แม้โสกะปริเทวะ ทุกขะโทมนัส อุปายาสะทั้งหลายก็เป็นทุกข์ การประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักเป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักเป็นทุกข์ ปรารถนาสิ่งใดแล้วไม่ได้สิ่งนั้น นั่นก็เป็นทุกข์ กล่าวโดยย่อ ปัจจุปทานขันธ์ทั้งหลายเป็นทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรากล่าวว่าทุกขอริยสัจ ภิกษุทั้งหลาย ทุกขสมุทัยอริยสัจเป็นอย่างไรเล่า เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะ โสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลาย จึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรากล่าวว่าทุกขสมุทัยอริยสัจ ภิกษุทั้งหลาย ทุกขนิโรธอริยสัจเป็นอย่างไรเล่า เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว จึงมีความดับแห่งสังขาร เพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณ เพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูป เพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะ เพราะมีความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะ เพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนา เพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหา เพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั้นแล ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกขะ โทมนัส อุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรากล่าวว่าทุกขนิโรธอริยสัจ ภิกษุทั้งหลาย ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจเป็นอย่างไรเล่า มรรคอันประเสริฐประกอบด้วยองค์แปดประการ นี้นั่นเอง กล่าวคือ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรากล่าวว่าทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ ภิกษุทั้งหลาย ข้อที่ว่า ธรรมอันเราแสดงแล้วว่า เหล่านี้คืออริยสัจทั้งหลายสี่ประการดังนี้ เป็นธรรมอันสมณพราหมณ์ผู้รู้ทั้งหลายข่มขีไม่ได้ ทำให้เศร้าหมองไม่ได้ ติเตียนไม่ได้ คัดง้างไม่ได้ ดังนี้ อันใด อันเรากล่าวแล้ว ข้อนั้นเรากล่าวหมายถึงข้อความดังกล่าวมานี้ แล